สวัสดีครับ ในคลิปที่แล้วที่ผมประกอบตัว external SSD เอง หลายคนก็บอกว่าทำเองมันไม่เสถียรหรอกซื้อเอาดีกว่านะครับ ผมก็เลยไปขอ external SSD จากทาง ASUS มาลอง ก็ตัวนี้ก็รุ่น ROG Strix Arion S500 นะครับ การใช้งานจะเป็นยังไงดีกว่าทำเองมากแค่ไหน เดี๋ยวคลิปนี้ก็มารับชมกันครับ สำหรับตัว external SSD ของ ROG Strix arion เนี่ยเขาก็จะมี 2 แบบนะครับ คือแบบที่มาพร้อมกับ SSD เลย ก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ ลงท้ายด้วย S500 ซึ่ง 500 ในที่นี้ก็หมายถึงมาพร้อมกับความจุ SSD 500 GB นะครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นกล่องเปล่าๆอย่างเดียวไม่มี SSD มาให้ ตัว enclosure เนี่ยก็เหมือนกันเดะนะครับ ต่างแค่มี SSD กับไม่มี SSD มาให้แค่นั้นเลย เดี๋ยวมาดูรอบๆตัวกล่องกันนิดนึงนะครับ ก็ตัวกล่องก็จะเขียนเลยว่ารองรับทั้ง Mac OS แล้วก็ Windows 11 ส่วนด้านหลังก็จะเป็นสเปคของผลิตภัณฑ์นะครับ หลักๆก็คือมันเป็น USB 3.2 นั่นแหละ โอเค ต่อไปก็เดี๋ยวมาแกะกล่องกันนะครับ จริงๆก็ไม่มีอะไรมาให้มากนะครับ ก็จะมีแค่ตัว external SSD แล้วก็สาย USB Type C to Type C มาให้ 1 เส้นนะครับ แค่นี้เลย ตัววัสดุของตัว external SSD ตัวนี้ก็บอกเลยนะครับว่างานดี วัสดุดี เป็นโลหะทั้งชิ้นนะครับ ระบายความร้อนดีแน่นอน แล้วก็ที่ตรงมุมเนี่ยก็จะมีรูสำหรับร้อยสายห้อยกระเป๋าได้นะครับ แต่ตัวนี้ไม่ได้แถมสายมาให้ แล้วก็ข้างๆช่อง USB Type C จะมีรูจิ้มสำหรับแกะฝา SSD อยู่นะครับ พอแกะออกมาก็จะเห็นนะครับว่ามีแผ่นซิลิโคนระบายความร้อนจาก SSD แปะมาให้นะครับ ความร้อนจาก SSD เนี่ยมันก็จะถูกถ่ายโอนไปที่ฝาโลหะอันใหญ่ๆนะครับ ระบายความร้อนดีแน่นอน ส่วน SSD ที่ให้มากับตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น SSD M.2 PCIe ขนาด 500 GB ที่ใช้ controller เป็นของ Phison นะครับ ถามว่าถ้าในอนาคตอยากจะเปลี่ยน SSD เองเนี่ยทำได้ไหม ก็สามารถทำได้ครับ แต่หมดประกันนะ แล้วก็แน่นอนตัวนี้เป็น ROG ก็ต้องมีไฟ RGB นะครับ ก็จะเห็นได้นะครับว่าข้างบนเนี่ยก็จะมีไฟ LED แยกออกจากกัน 4 ชุดสำหรับฉายขึ้นไปที่แผ่นพลาสติกข้างบน แล้วก็ด้านหลังตรงโลโก้ ROG เนี่ยก็จะมี LED เช่นเดียวกันนะครับ โดยสำหรับการคุมไฟเนี่ยแน่นอนครับ ASUS เขาก็จะมีชิป Aura ในการคุมไฟ RGB ของเขานะครับ โอเค ก็เดี๋ยวมาลองใช้งานกันนะครับสำหรับการเชื่อมต่อ external SSD ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น USB Type C นะครับ ก็คือจริงๆจะเชื่อมต่อได้หมดนะครับ ช่องที่เป็น USB Type C แต่การที่จะได้speed สูงสุดตามสเปคเนี่ยก็ต้องเชื่อมต่อกับช่องที่เป็น USB 3.2 Gen 2 นะครับ พอเสียบสายเข้าไปที่คอมแล้วก็จะเจอตัว Drive แล้วก็สามารถใช้งานได้เลยครับ ส่วนสำหรับการปรับสีไฟ ตรงนี้ต้องลงโปรแกรม ASUS Aura Sync เพื่อปรับสีไฟนะครับ หรือใครที่ใช้อุปกรณ์ ASUS Aura ที่มีไฟ LED สีๆแบบนี้อยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถใช้โปรแกรม Armoury Crate ในการปรับสีไฟให้มัน sync กับอุปกรณ์ตัวอื่นๆได้เลยครับ ต่อไปมาดูเรื่องของ performance ของ external SSD ตัวนี้กันครับ ผล test จากโปรแกรม Crystal Disk Mark ความเร็วในการอ่านอยู่ที่ 1051 เมกะไบต์ต่อวินาที ส่วนความเร็วในการเขียนอยู่ที่ 965 เมกะไบต์ต่อวินาที ก็คือตันที่ความเร็วของ USB 3.2 นะครับ ถ้าจะเร็วกว่านี้เนี่ยก็ต้องไปพวก Thunderbolt และ ส่วนโปรแกรม Blackmagic Disk Speed Test ทดสอบการเขียนได้ที่ 856 เมกะไบต์ต่อวินาที และสำหรับการอ่านอยู่ที่ 778 เมกะไบต์ต่อวินาที ซึ่งอันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไม 2 โปรแกรมมันได้ค่าไม่เท่ากัน ก็เพราะว่า 2 โปรแกรมนี้มันใช้วิธีการทดสอบที่ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาทดสอบแบบ real world กันดีกว่านะครับสำหรับการ copy ไฟล์ขนาดประมาณ 130 GB นะครับสำหรับการ copy ไฟล์ออกจาก SSD เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 700 เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ ความเร็วก็จะประมาณนี้นะครับ นิ่ง ๆ ไปเรื่อย ๆ เลย ส่วนสำหรับการเขียนนะครับ ความเร็วก็จะวิ่งอยู่ที่ประมาณ 700 เมกะไบต์ต่อวินาทีเช่นกัน ความเร็วนี้จะวิ่งอยู่ที่ประมาณ 70 กิกะไบต์นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย cache ของ SSD ก็จะเต็มแล้วก็speed ก็จะตกมาเหลือประมาณที่ 350 เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ ถือว่า cache ของ SSD ตัวนี้ก็ให้มาโอเคระดับหนึ่งนะ ไม่ขี้เหร่ ส่วนสำหรับเรื่องอุณหภูมิของตัว SSD ผมลองโหลด test 15 นาทีดู ความร้อนของ SSD อยู่ที่ 49 องศาเซลเซียส และตัวกล่องมีอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 46 องศาเซลเซียส ก็ถือว่าอยู่ในอุณหภูมิที่รับได้ครับสำหรับการใช้งานจริง ผมก็ตัดต่อวิดีโอนี้บน external SSD ตัวนี้เนี่ยแหละครับ ก็ความเสถียรเนี่ยก็ถือว่าดีมากเลยนะครับ ยังไม่เจออาการค้างหรือว่า hang ใด ๆ เลยสำหรับการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์พกพาอย่างเช่น iPad Pro นะครับ ผมสามารถเชื่อมต่อแล้วก็ใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรใด ๆ เลย แต่สำหรับ Android โทรศัพท์ Galaxy S10 อันนี้เนี่ยผมต่อไปแล้วโทรศัพท์มันเจอตัวอุปกรณ์นะครับ แต่ว่ามันไม่เจอตัว Drive ผมคิดว่าไฟมันอาจจะไม่พอนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็คงแล้วแต่อุปกรณ์ด้วยว่าตัวอุปกรณ์นั้นเนี่ยมันสามารถจ่ายไฟให้ตัว SSD พอไหม เพราะว่าตามสเปคของ SSD ตัวนี้เนี่ยมันกินไฟถึง 1.6 แอมป์นะครับ ต่อไปก็มาถึงคำถามนะครับว่าเราควรจะซื้อตัว external SSD แบบสำเร็จรูป หรือว่าซื้อ SSD M.2 แยกแล้วเอามาประกอบเองดี ตรงนี้เนี่ยผมมี2 point สำคัญนะครับที่มันจะแตกต่างกัน อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของความเสถียร จริงๆ ถ้างบถึงเนี่ยผมเชียร์ให้ซื้อแบบสำเร็จรูปดีกว่าประกอบเองนะครับ คือไม่ใช่ว่าประกอบเองมันไม่ดีนะ แค่มันมีโอกาสเกิดปัญหามากกว่าแบบสำเร็จรูป ถ้าอยากจบจริงๆ ซื้อมาแล้วไม่อยากมีปัญหาทีหลัง หรือว่าต้องการความเสถียรมากๆ ก็ซื้อเอาเถอะครับ อย่างอันที่ผมเคยประกอบเองเนี่ยก็มีปัญหาที่มันค้างบ่อย กว่าจะแก้ได้เนี่ยก็ต้องไปหาเฟิร์มแวร์มาอัปเดตตัว controller นะครับ ถึงจะใช้งานได้โอเค และอีกเรื่องหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของงานประกอบนะครับ ตัวสำเร็จรูปเนี่ยส่วนมากแล้วงานประกอบเนี่ยก็จะเนี้ยบเลยก็วัสดุตัวกล่องก็จะเป็นโลหะนะครับ ซึ่งมีผลมากๆกับการระบายความร้อนจากตัว SSD นะครับ ตัวที่ผมประกอบเองเนี่ยเนื่องจากกล่องมันก็เป็นพลาสติกเนอะแล้วก็เอา SSD เนี่ยไว้ข้างในทำให้ความร้อนมันก็ไม่สามารถออกไปไหนได้นะครับ แล้วอุณหภูมิของตัว SSD เนี่ยก็ค่อนข้างจะสูงเลยแหละเวลาที่ใช้งานหนักมากๆ อย่างไงแล้วถ้าจะซื้อ external SSD แบบสำเร็จรูปหรือว่าจะทำเองเนี่ยก็แนะนำให้หาอันที่เป็น body โลหะเถอะครับ เพื่อการระบายความร้อนที่ดีที่สุด ส่วนความเร็วในการอ่านเขียนไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับ แต่จะต่างกันนิดหน่อยตรงความเร็ว cache ของอันที่ผมทำเองเนี่ย cache มันจะน้อยกว่านะครับ เพราะว่าผมใช้ SSD ที่ราคาถูกกว่า สุดท้ายนี้เดี๋ยวก็มาพูดถึงข้อดีแล้วก็ข้อสังเกตของตัว SSD ROG Strix arion ตัวนี้กันดีกว่า ข้อดีก็คือมันเร็วแรงเสถียรแล้วก็งานประกอบเนี่ยถือว่าเยี่ยมเลย ส่วนข้อสังเกตเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของไฟ RGB นะครับ ซึ่งในซอฟต์แวร์เนี่ยมันไม่มีใน Mac OS แล้วการที่ผมไปปรับไฟจากเครื่องอื่นที่เป็น Windows มาเนี่ยแล้วเอามาเสียบเครื่อง Mac OS เนี่ยการตั้งค่าการปรับไฟเนี่ยมันไม่ได้เซฟอยู่ในตัว SSD นะครับ ถ้าคุณเอาไปใช้กับเครื่องอื่นที่ไม่มีซอฟต์แวร์ลงไว้เนี่ยมันก็จะเป็นค่าเริ่มต้นนะครับก็คือเป็นสี RGB วิ่งไปเรื่อยๆ ไม่สามารถปิดหรือว่าเปลี่ยนสีได้ แล้วก็ไฟ RGB เนี่ยไม่สามารถให้มันแสดงสถานะการทำงานของ SSD ได้นะครับ เช่นเวลาที่มีการใช้งานดิสเนี่ยบางทีเราก็อาจจะอยากให้ไฟมันกระพริบอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่สามารถทำได้นะครับ สำหรับ External SSD ROG Strix arion S500 ตัวนี้มีราคาอยู่ที่ประมาณ 4,000 ต้นๆครับ แล้วก็ถ้าใครซื้อในเดือนที่ลงคลิปนี้ก็คือเดือนสิงหาคม รับฟรีไปเลยร่ม ROG ก็เรียกได้ว่าเหมาะสำหรับหน้าฝนสุดๆเลยนะครับ ใครสนใจก็สามารถดูลิงก์สินค้าได้ในคำอธิบายวิดีโอด้านล่างเลย โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ